สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ 10 ร้านอร่อย ในย่านแม่วางเชียงใหม่ มาพบกับร้านอาหารที่ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังมีบรรยากาศสุดชิลและราคาสบายกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างกับเบียร์เย็นๆ หรือก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ด จนถึงอาหารพื้นเมืองที่ต้องลอง ถ้าคุณอยากรู้ว่าร้านไหนได้อันดับหนึ่ง รอติดตามกันให้ดีนะครับ
ร้านอันดับ 10 ในย่านนี้ที่ต้องไปลองคือ ต้าร์แมนเบียร์วุ้น ร้านอารมณ์ลูกทุ่ง ที่มีอาหารกับแกล้ม ปิ้งย่างอร่อยในราคาสบายกระเป๋า เบียร์เย็นๆ วุ้นสมชื่อ รอให้คุณมาสัมผัสบรรยากาศหลังร้าน ติดทุ่งนาเย็นสบาย เหมาะมากกับการนั่งชิลหลังเลิกงาน ส้มตำรสชาติทางเหนือ ที่นี่ก็อร่อยไม่แพ้ใคร ทานคู่กับแป้งนม ย่างเนื้อนุ่มๆ บอกเลยว่า ฟิน ที่จอดรถสะดวกสบายบริการเป็นกันเอง สะดวกสนุกสนาน เหมาะสำหรับการนั่งคุยกันแบบสบายๆ ลมพัดผ่านเย็นๆ แค่คิดก็อยากไปแล้ว
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 9 ในย่านนี้ ต้องยกให้ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยพุงแตกสูตรเด็ดสุพรรณบุรี ที่ไม่เพียงแค่ราคาสบายกระเป๋า แต่ยังมีรสชาติที่จัดจ้านจนต้องตะโกนว่าอร่อย ชามเล็กสุดแค่ 59 บาท แต่คุณจะได้สัมผัสน้ำซุปเข้มข้น และผักสดให้ตักเติมไม่อั้น พร้อมชิ้นกากหมูรอบกรอบ ที่จะทำให้ทุกคำอร่อยยิ่งขึ้น ขอบอกว่าถ้าอยากได้กากหมูต้องรีบมาก่อนบ่ายโมงนะคะ เพราะหมดไวเหมือนหวยออก สั่งพิเศษมาอาจจะต้องจัดสองชามเพื่อความฟิน แต่บอกเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังมาที่นี่ แล้วรับรองว่าอร่อยลึกถึงใจแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 8 ในย่านนี้คือ บ้านสวนเรือนแพ ที่มอบบรรยากาศดีๆ ให้คุณได้สัมผัสความสุขจากการทานอาหาร ท่ามกลางเสียงเพลง และเสียงน้ำไหล เพลิดเพลินกับปลานิลในบ่อน้ำข้างโต๊ะอาหารที่ตกแต่งด้วยเครื่องดนตรีสุดเก๋ ทำให้ทุกมื้ออาหารไม่เหมือนใคร อาหารอร่อย และดีต่อสุขภาพ เช่น ปลาทอดกรอบโรยผักสมุนไพร และห่อหมกมะพร้าวอ่อนที่อร่อยจนไม่อยากให้หมด นอกจากนี้ยังมีราคาที่เบากระเป๋า มาพาคุณยายมาทานข้าวที่นี่ก็ยังไหว อย่ารอช้ามาให้ความรักที่แท้จริงของอาหารที่นี่กันเถอะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 7 อ้อเย็นตาโฟ เป็นที่ที่คุณจะได้สัมผัสความอร่อย หลากหลายสีสันในชามเดียว เส้นเย็นตาโฟ นุ่มๆ ราดด้วยน้ำซอสเข้มข้น ที่ทำให้ลิ้นสั่นสะเทือน และความกรุบกรอบของท็อปปิ้งที่มาพร้อมความสดใหม่ ทุกคำคือการผจญภัยที่ไม่มีวันเบื่อ ยิ่งไปกว่านั้น บรรยากาศในร้านยังอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ที่นี่ไม่เพียงอร่อย แต่ยังเป็นที่ที่คุณจะได้สร้างความทรงจำดีๆ กับคนที่คุณรัก
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 6 ในย่านนี้น่าสนใจมากค่ะ ร้านลาบเก๊างิ้วที่มาแรงในเชียงใหม่ เสิร์ฟลาบที่อร่อยไม่เหมือนใคร ด้วยราคาเพียงจานละ 50 บาทเท่านั้น ที่นี่มีเมนูเด็ดทั้งลาบหมู ลาบเนื้อ และลาบปลาสุกที่รสชาติเข้มข้น และหอมเครื่องเทศ แถมมีหมูย่างเตาถ่านที่หอมกรุ่น ไม่ต้องพูดถึงน้ำจิ้มที่อร่อยเข้ากันสุดๆ บรรยากาศแบบชาวบ้านที่อบอุ่น จากเจ้าของร้านที่ขี้เล่นทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเมนูหลากหลาย และราคาไม่แพงแบบนี้ต้องมาลองให้ได้
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 5 ร้านจิงจูไฉ่ต้มเลือดหมู ถือเป็นร้านที่ต้องไปให้ได้เมื่อมาเชียงใหม่ ด้วยรสชาติอร่อย ราคาไม่แพง และชามโตจุใจ ทำให้คุณอิ่มแบบจุกๆทุกคำที่สัมผัสคือ ความฟิน ร้านสะอาดโปร่งโล่ง นั่งสบายตอนเช้าไม่ร้อน แถมยังมีเซ็ตสุดคุ้มเพียง 100 บาท ที่รวมทั้งข้าวขาหมูและเกาเหลาให้คุณได้ลิ้มลองอีกด้วย สาขานี้ขยายมาจากร้านดั้งเดิมที่รวมโชค ทางไปแม่โจ้ อย่าพลาด มาเถอะค่ะ ถ้าไม่อยากอดอิ่มอร่อย
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 4 ในย่านนี้ หนานแดงเย็นตาโฟคือ จุดหมายปลายทางสำหรับคนรักอาหาร เส้นหมี่กรอบอาจไม่เป็นใจ แต่ความอร่อยของน้ำข้าวซอยที่เข้มข้น และเนื้อแน่นเต็มคำ จะทำให้คุณหลงรัก ที่นี่มีเมนูให้เลือกมากมาย ตั้งแต่เย็นตาโฟ ไปจนถึงเกาเหลาต้มยำที่ปรุงรสพอดี แถมราคาไม่แรงอีกต่างหาก บรรยากาศในร้านเย็นสบายแบบห้องแอร์ เหมาะกับการนั่งชิลหลังจากขับรถมาเที่ยวในย่านนี้ ใครผ่านมาแถวแม่วาง ต้องแวะลิ้มลองความอร่อยนี้ให้ได้
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 3 ในย่านนี้ต้องยกให้ ไร่บำรุงผลที่นี่มีบรรยากาศดีๆ พร้อมสว่ายน้ำวิวภูเขาอันงดงาม และสนามหญ้ากว้างขวางให้สนุกสนานกันทั้งครอบครัว แถมยังมีอาหารเช้าหลากหลายเมนูอร่อย จนลืมไม่ลง พนักงานบริการดีสุดๆ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้านและที่สำคัญ ความเงียบสงบของรีสอร์ทจะทำให้คุณหลุดเข้าไปในโลกของความสุขได้อย่างแท้จริง อ้อ อย่าลืมไปหาเจ้าทาสแมวน่ารักที่คอยต้อนรับคุณด้วยนะ จะรอชมอีเวนต์ดนตรีดีๆ แบบนี้อีกที แน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 2 ในย่านนี้ที่ต้องไปลองคือ ร้านระเบียงเข้าท่าแอน บ้านพักโฮมสเตย์ที่นี่ไม่เพียงแต่อาหารอร่อย แต่บรรยากาศยังฟินสุดๆ ตั้งอยู่ริมทุ่งนา ลมเย็นสบาย และมีดนตรีสด เพราะเพราะให้ฟังยามค่ำคืน แถมยังมีหลายโซนให้เลือกนั่ง ไม่ว่าจะมาช่วงไหน ก็ให้ความรู้สึกดีตลอดปี อาหารมาเร็ว รสชาติถูกใจสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้ากลางวัน หรือเย็นทุกจาน จัดเต็มรสชาติแน่นอน ถ้าคุณกำลังมองหาที่พักผ่อนหย่อนใจ พร้อมอิ่มอร่อยร้านนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านสันป่าตอง แม่วาง ต้องยกให้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอัญชัน ที่นี่อร่อยแบบคาดไม่ถึง รสชาติถึงใจทุกคำ แนะนำให้ลองก๋วยเตี๋ยวอัญชันแห้งหมู ที่จะทำให้คุณกลับมาซ้ำได้ ไม่รู้เบื่อ บรรยากาศสอบอุ่น และบริการก็แสนดี ผู้คนที่นี่น่ารักมากๆ นอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดๆ อย่างเส้นเล็ก อัญชันเหนียว หนุบ หมูตุ๋น เปื่อย และขนมถ้วย อัญชันละมุนที่ไม่หวานมาก แค่บีบมะนาวลงไปเส้นจะเปลี่ยนสีแบบน่าทึ่ง แวะมาลองกันเถอะ รับรองไม่ผิดหวัง
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร